อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ABS เดี๋ยวมาดูกันนะ หลังจากโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็ต้องทดสอบ ABS โอเค ก็อันนี้ไม่แนะนำให้ไปทดสอบเองนะครับต้อง มีเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ก็เคสนี้ ผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมปั๊ม ระบบ ABS ของ Camry AVV 50 นะครับ เรียบร้อยครับโปรแกรมให้เรียบร้อย กลับมาใช้งานได้เต็มระบบ สำหรับ AVV 50 ถ้า ABS มีปัญหาก็คือเบรกจะทื่อเหยียบไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ ครับเรียบร้อยครับ จบ